สามารถใช้หน้านี้ไปจนถึงเช้าพรุ่งนี้ได้เลย กดซื้อเพราะว่า packaging ล้วนๆ มันดูแพง มันดูหรู มันดูแบบ อืมไม่หนักหน้าเลย เฮ้ยเลิศเราไม่ชอบแบบเนื้อคุชชั่นที่มันเยอะเกินแล้วแบบจนมันตึบต้องใช้เวลาในการเกลี่ยนานขึ้นนิดนึง สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ MiiMay นะคะ กลับมาพร้อมกับหน้าสดแบบนี้อีกแล้ว จะรีวิวอย่างอื่นไปไม่ได้เลยนอกจากคุชชั่นนั่นเองได้คุชชั่นตัวใหม่มาให้ได้ลองกันอีกแล้วทุกคน เราจะบอกว่าแบรนด์นี้เป็นแบรนด์ที่เรายังไม่เคยลองใช้เลยนะในชีวิตนี้ น้องก็คือนี่จะเป็นคุชชั่นของ Charmiss ตลับแดงนะคะ น้องจะมาในแบบแพ็กเกจแบบนี้นะคะนี่ แล้วก็ด้านหลังจะเป็นแบบนี้ คือเห็นแพ็กเกจแล้วแบบ มันแพงอะทุกคน get feeling ป่ะแบบมันดูแพง มันดูหรู มันดูแบบ อืมดูความแพ็กเกจจง packaging ดิ มันมีความเป็นรูปหัวใจอะไรเงี้ยแล้วแบบเป็นแดงที่ถูกต้องมาก กดซื้อเพราะว่า packaging ล้วนๆ คือแค่ตัวแพ็กเกจอะเอาไปเลยร้อยเต็มร้อย ตัวพับนะคะ น้องจะมาในรูปแบบหัวใจแบบนี้กรีนแบรนด์นะคะนี่ทุกคนคือ Charmiss นะ นี่โอ้ยมันดูหรูหรามากเลยเนาะ ตรงนี้อะทุกคนเป็นที่ที่เราสามารถที่จะแบบกระจายเนื้อคุชชั่นได้อะมันจะเป็นแบบว่าแบบนี้ เป็นแบบลายจุดๆๆให้เราสามารถเกลี่ยเนื้อคุชชั่นได้อะไรเงี้ย เห็นไหม มาแกะซีลไปพร้อมๆกัน จะบอกว่าน้องตลับแดงตัวนี้นะคะ มีชื่อรุ่นเต็มๆว่า Charmiss Perfect Heart Everlasting Matte Cushion เอส พี เอฟ ห้าสิบ บวก พี เอ สี่ บวกแบบจุกๆ มีทั้งหมดอยู่ สาม สีด้วยกันได้แก่ ศูนย์หนึ่ง Ivory นะคะ ก็คือสีที่เรากำลังใช้อยู่ตอนนี้นะนี่ ก็จะเหมาะสำหรับคนที่แบบผิวขาวอมชมพูอะไรเงี้ยใช้ได้ แล้วก็จะมีเบอร์ ศูนย์สอง นะคะ Natural Beige เหมาะกับผิวขาวเหลือง แล้วก็เบอร์ ศูนย์สาม นะคะ เป็นเบอร์สุดท้ายก็คือ Honey Beige นะคะ เหมาะกับผิวสองสีนั่นเอง จะบอกว่าน้องนะคะ เป็นคุชชั่นตาข่ายเนื้อ matte แบบกำมะหยี่นะคะ ทุกคน เหมาะมากสำหรับสาวๆ ผิวมันผิวผสมอะปริมาณน้องจะอยู่ที่ สิบสอง กรัมนะคะนี่เราแนะนำว่าให้ tap สัก สองสาม tap อ่ะสองพอละ มาลองให้ดูกัน ชึบ น้องพอดีสีเรามากเลยอะทุกคนเห็นปะอันนี้คือฝั่งที่ทานะ ส่วนฝั่งนี้คือไม่ได้ทา อันนี้คือผิวจริงนะคะ เดี๋ยวเราจะลงฝั่งนี้ฝั่งเดียวให้ดูก่อนเพื่อให้เห็นความแตกต่าง มา เราจะ warm ตรงนี้ก่อน เราไม่อยากให้เนื้อมันแบบมันตึบเกินอะไรเงี้ย คือ tap ไปอะน้องเป็นรูปหัวใจเลยเห็นปะ <laughs> น่ารัก ขออนุญาตใช้สามมือ เฮ้ยพับนุ่มมากอะดีจะบอกว่าตรงร่องที่มันเป็นหัวใจอะทุกคนน้องเข้าไปในร่องแบบได้ดีมากเลยอะอืม เห็นปะจะบอกว่าตอนนี้อะเรา tap ในคุชชั่นลงผิวแล้วใช่ปะไม่หนักหน้าเลย มันบางเบา มันแบบมันไม่เหมือนเราทา ทุกคน get feeling ว่าแบบมันจะมีคุชชั่นที่เราทาแล้วรู้สึกว่ามันตึบหน้า รู้สึกว่ามันหนักหน้าใช่ปะแต่ว่าอันนี้ไม่เลย ไม่หนักหน้าเลย เฮ้ยเลิศเราก็ลงครึ่งหน้าให้ดูก่อนนะคะ เรารู้สึกว่า น้อง Charmiss ตลับแดงตัวนี้เป็นสี Ivory ศูนย์หนึ่ง ที่ไม่ได้รู้สึกว่ามันขาววอกเหมือนกับแบรนด์อื่นอะมันขาวในระดับที่แบบกำลังดี แต่ว่าในระหว่างวันเราไม่รู้นะว่าน้องจะ drop แบบมากน้อยแค่ไหน อันนั้นต้องไปพิสูจน์กันช่วงหลังอีกทีนึงเรามาทาอีกฝั่งหนึ่งกันนะคะ เช่นเคยเราจะ warm ตรงนี้ตลอด เราไม่ชอบแบบเนื้อคุชชั่นที่มันเยอะเกินแล้วแบบจนมันตึบเกินอะทุกคนแบบไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ แต่เอาจริงมาทุกคนถ้าพูดแบบตรงๆอะตอนที่เรากำลังลงเนื้อคุชชั่นบนผิวใช่ป่ะ เราไม่ค่อยถนัดกับพัฟเท่าไหร่ เรารู้สึกว่าพัฟมันเล็กนิดนึงอะแล้วมันแบบถือยากอะไรเงี้ย เราต้องใช้สามฝ่ามืออะทุกคน เพราะว่าถ้าใช้สองอะมันไม่ถนัดอะเราคิดว่ามันน่าจะแล้วแต่คนนะ พัฟมันค่อนข้างที่จะแบบต้องใช้เวลาในการเกลี่ยนานขึ้นนิดนึงอะไรเงี้ย อืม เพื่อให้มันแบบว่ากระจายไปทั่วหน้าอะไรเงี้ย แต่ว่าตรงหัวใจอะน้องทำงานได้ดีในด้านของแบบเก็บแบบร่องอะไรเงี้ย น้องทำงานได้ดีนะ เนี่ยอย่างใต้ตาใช่ไหมทุกคน เราก็ใช้ร่องที่เป็นหัวใจเนี่ยแบบค่อยๆ แบบนี้น้องก็จะทำงานได้ดีในแบบบริเวณร่อง และนี่เราก็ทาคุชชั่นเต็มหน้าให้แล้วนะคะ สีศูนย์หนึ่งประมาณนี้ รู้สึกว่าเป็นสีที่คนผิวเหลืองอะใช้แล้วรอด เพราะว่าเราก็ผิวเหลืองใช้ได้นะคะ ใครที่มีความกังวลกับศูนย์หนึ่งแล้วคิดว่าลองเปิดใจใช้ดู น้องไม่ได้ขาววอกขนาดนั้น โอเค เดี๋ยวหลังจากนี้ขอตัวไปแต่งหน้าก่อนแล้วเดี๋ยวเรากลับมา finish look ให้ดูกันค่ะ ชันนี่ก็คือไปแต่งหน้ามาแล้วนะคะ น้องให้ finish ผิว matte นะคะ ทุกคน matte แต่ว่าไม่ตึบอะเดี๋ยววันนี้เราจะทดสอบความติดทนของคุชชั่นตลับแดงกัน ตอนนี้บ่ายโมงนะคะ เราไม่โกงเวลานะทุกคนบ่ายโมงนะคะ วันที่ สิบเก้า สิงหานะคะ เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตงานผิวให้ทุกคนดูเรื่อยๆเลยนะคะ ตอนนี้ขอตัวไปเรียนก่อน
ตอนนี้ห้าโมงเย็นแล้วนะคะ ผิวหน้าก็ผ่านมาแล้วประมาณสี่ชั่วโมง ให้ดูความมันของหน้า ตอนนี้เรารู้สึกว่าด้วยความที่ว่าเราอ่ะเพิ่งเรียนห้องแอร์ใช่ป่ะทุกคน แล้วก็รู้สึกว่าแบบหน้ามันก็แบบไม่ได้เจอแดดเต็มที่อะไรเงี้ย ประมาณนี้เรารู้สึกว่าน้องอ่ะสี drop กำลังพอดี ไม่ได้มีส่วนไหนที่มันหลุดลอกออกไป หรือว่าหน้าก็ไม่ได้ยืดนะทุกคน
ตอนนี้เวลาทุ่มสิบนาทีแล้วนะคะ ให้ดูผิวหน้าเราตอนนี้ เรารู้สึกว่าผิวหน้าตอนนี้คือทุกอย่างยังโอเคมากๆ คือทุกอย่างอ่ะมันแบบมันติดผิวแนบสนิทมาก ไม่ได้เยิ้มไม่ได้มันอะไร เวลาทุ่มครึ่งนะคะ อยากให้เห็นความกันน้ำของคุชชั่นตลับแดงนี้ทุกคนให้ดูชัดๆ ดูความเม็ดน้ำดิ คือน้องแบบเป็นเม็ดๆเลยอะไม่มีความเยิ้มไปกับเนื้อคุชชั่นนะทุกคนเห็นไหม ตอนนี้สามทุ่มสิบสองนะคะ เราก็ใช้หน้านี้นะคะทุกคนตั้งแต่บ่ายโมงจนถึงสามทุ่มนะคะ เดี๋ยวจะมาสรุปให้ฟัง อันดับแรกคืออยากจะชื่นชมดีไซน์ก่อน packaging ดูหรู ดูสวย ดูแพง อย่างที่สองนะคะ หลังจากที่เราได้ทดสอบกับหน้าเราแล้วใช่ไหม ตั้งแต่บ่ายโมงจนถึงตอนนี้สามทุ่ม อยากจะชื่นชมมากเลยว่าเป็นคุชชั่นที่สบายผิวมาก คือทาเหมือนไม่ทา เราสามารถที่จะแบบยิ้มได้หัวเราะได้แบบไม่ต้องกังวล เพราะว่ามันจะมีเนื้อคุชชั่นที่แบบเวลาที่เราหัวเราะหรือว่ายิ้มเยอะๆทุกคนมันจะตกร่องใช่ปะแต่ว่าอันนี้เดี๋ยวจะมายิ้มให้ดู เห็นไหม ทุกคนน้องไม่ตกร่อง แล้วแบบงานผิว finish ผิวที่ให้ระหว่างวันน่ะ สวย ผิวยังเป๊ะอยู่เลย จนตอนนี้สามทุ่มละ ผิวยังเป๊ะปังอยู่เลย จะบอกว่าคุชชั่นตัวนี้เป็นเนื้อ matte นะคะทุกคน ส่วนเราก็คือเป็นสาวผิวมันเนาะ ข้อดีข้อที่สามนะคะ น้องกันน้ำได้ดีมาก หน้าก็คือไม่หยือไม่หยาไม่ไหลเป็นคราบนะคะนี่ ก่อนหน้านี้เราพูดถึงข้อดีไปแล้วนะคะ เราจะมาพูดถึงข้อเสียของตลับแดงกันบ้าง ข้อแรกเลย อันนี้คือเราเจอตั้งแต่เราใช้เนื้อคุชชั่นตั้งแต่ตอนเที่ยงแล้ว เรารู้สึกว่าตลับแดงตัวนี้ น้องค่อนข้างที่จะมีพับที่เล็กนิดนึง อันนี้ส่วนตัวสำหรับเรานะ เรารู้สึกว่าแบบพับอะแอบเล็กไปหน่อย เวลาที่พับเล็กอะมันรู้สึกว่าหนึ่งคือมันไม่ค่อยถนัดมือ มัน control ยากอะรู้สึกว่าแบบต้องใช้สามนิ้วอะไรเงี้ย เอออาจจะเพราะว่าความชินด้วย พอพับเล็กอะมันจะต้องใช้เวลาในการเกลี่ยให้มันทั่วหน้านานขึ้นนิดนึง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นน่ะ น้องก็ทำงานได้ดีในด้านของเก็บรายละเอียดตรงร่องตาได้ตรงแบบนี้ได้อะทุกคนเห็นไหมน้องเข้าได้ดีอะน้องทำงานได้ดีตามแบบบริเวณร่อง ข้อเสียข้อที่สองนะคะ ที่เจอก็คือเรารู้สึกว่า สีค่อนข้างที่จะไม่หลากหลายเท่าไหร่ คือเราหมายถึงว่า คือปกติเราจะใช้เป็นสี ศูนย์หนึ่ง Ivory ใช่ไหม ความรู้สึกส่วนตัวคือนึกว่าน้องอ่ะจะสีแบบขาวกว่านี้นิดนึง เพราะว่าระหว่างวันที่น้อง drop ลงอ่ะทุกคน มันจะกำลังแบบหน้าใสแบบกำลังพอดีแบบเป็นความ bright ที่แบบกำลังพอดีอะไรเงี้ย แต่ว่าสำหรับ สี่ศูนย์หนึ่ง Ivory ของตลับแดงที่เราใช้ณปัจจุบันนะทุกคน เรารู้สึกว่าระหว่างวันที่สีมัน drop อะคือสีอะมันแอบใกล้เคียงกับสีผิวจริงของเรานิดนึง คือไม่ใช่ว่ามันไม่ดีนะ แต่ว่าสำหรับความชอบของเราอะเราแอบอยากให้ สี่ศูนย์หนึ่งอะมันขาวกว่านี้อีกนิดนึง แอบอยากให้ขาวกว่านี้นิดนึง ไม่ก็ทางแบรนด์อาจจะเพิ่มเป็นเบอร์ ศูนย์ศูนย์ และข้อดีสำหรับใครที่แพ้ง่ายนะคะ ไว้วางใจได้เลย เพราะว่าน้องตลับแดงตัวนี้ไม่มีส่วนผสมของแอลกอฮอล์ ไม่มีพาราเบน ไม่มีน้ำหอม ไม่มีทัลคัม และก็ไม่มี mineral oil ด้วย ใครที่แพ้ง่ายสามารถใช้ได้นะคะ ก็ประมาณนี้นะคะทุกคนสำหรับผลลัพธ์ที่เราใช้นะ สิ่งที่เราพูดไปก่อนหน้านี้ก็เป็นประสบการณ์ที่เราเจอกับผิวหน้าเรานะคะทุกคนต้องทำได้ดีนะ ชอบ finish ผิวอะชอบความบางเบา ชอบความไม่หนักผิว ในส่วนของราคานะคะ เดี๋ยวเราแปะไว้ใน description box เช่นเคยเลยนะ ทุกคนก็สามารถกดไปดูราคาได้เลย ก็สำหรับวันนี้ก็มารีวิวประมาณนี้ทุกคน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ไปแล้ว